รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا. صدق الله العظيم.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับดิฉันซีนัทมะฮะมัดในรายการ RAMADAN MUBARAK รายการที่จัดขึ้นโดยมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันอีกครั้ง ซึ่งเราเจอกันทุกๆวันเลยนะคะ ตั้งแต่เวลา 3 นาฬิกาจนถึง 3 นาฬิกา 30 นาทีทางช่องททบ 5 HD แห่งนี้ค่ะ เช่นเคยนะคะ รายการของเราก็เต็มเปี่ยมไปด้วยสาระน่ารู้มากมายนะคะ เราจะเริ่มต้นกันด้วย Ramadan Value ค่ะ ซึ่งเราจะมีนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ หลายๆท่านมาพูดคุยในเรื่องคุณค่าของเดือนรอมฎอนนะคะ ซึ่งเป็นเดือนอันประเสริฐนะคะ ต่อมาเราก็จะมากันที่ Ramadan Variety ค่ะ ที่เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมร้านอาหารอร่อยๆ แล้วก็เมนูเด็ดๆของแต่ละร้านค่ะ จากนั้นก็จะเป็นช่วงของ Ramadan Story ค่ะ ร่วมแสดงโดยน้องๆนะคะ จากมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เราก็จะจบรายการกันด้วยช่วงของ Ramadan Talk ค่ะ ที่เราได้รับเกียรตินะคะ จากแขกผู้มีเกียรติที่จะมาพูดคุยกับเราในเรื่องต่างๆนะคะ เพื่อที่ให้ข้อคิดดีๆกับเรานะคะ วันนี้จะเป็นแขกท่านไหนนะคะ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องอะไร ต้องรอชมกันนะคะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เรากำลังคุยกันถึงเรื่อง ความดีงามความประเสริฐและคุณูปการที่เดือนแห่งการถือศีลอดนั้นมีต่อ มนุษยชาติมีต่อลูกหลานอาดัม ดังนั้นในการเข้าสู่เดือนแห่งการละเว้นอาหารละเว้นจากการ นินทาว่าร้าย ละเว้นจากการเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ การกลั่นแกล้งเอารัดเอาเปรียบซอเลมต่อเพื่อนมนุษย์ ละเว้นจากการเกี่ยวพาราสีในเวลากลางวัน นั่นก็หมายความว่า เมื่อมนุษย์เข้าสู่ ภาวะแห่งการเข้าใกล้ธรรมะมากที่สุด ทั้งๆที่มนุษย์ไม่จำเป็นต้องทิ้งบ้านทิ้งเรือนทิ้งครอบครัวหันหลังให้ธุรกิจ ไปบำเพ็ญพรต บุคคลยังคงนั่ง บริหารบริษัทอยู่ บุคคลยังคงนั่ง ทำการตลาดของเขาอยู่และการตลาดซึ่งอาจจะเป็น global ทั่วโลกก็ได้ ผ่านช่องทางต่างๆบุคคลยังคงทำเกษตรกรรมไร่นาของเขาอยู่ แต่กลายเป็น ถือศีล ปฏิบัติธรรมบัญญัติ ไม่ต่างจากนักพรตนักบวช และบางทีมากกว่าได้ซ้ำดังนั้นเมื่อบุคคลเข้าสู่เดือนรอมฎอนเข้าสู่การถือศีลอด แน่นอนจึงถือเป็นโอกาสแห่งการรับคุณงามความดีและพอได้รับคุณงามความดีหรือความโปรดปรานจากพระผู้เป็นเจ้ามา10วันแล้ว10วันกลางได้รับการอภัยโทษเพราะอะไร เพราะบุคคลไม่ว่าหญิงหรือชายและปัจจุบันนี้เด็กซึ่งเด็กนั้นศาสนาไม่ได้เอาโทษต่อความผิดบาปของเด็ก แต่ผู้เด็กๆก็พากันอาสาขันอาสาที่จะ ฝึกฝนที่จะได้อดอาหาร อดกั้นจากความไม่ดีต่างๆในวิถีชีวิตชาวโลก ด้วยเหตุนี้เอง ในภาวะแห่งการเสียสละในภาวะการอดอาหารในภาวะการอดกลั้นที่จะไม่นินทาว่าร้ายไม่กลั่นแกล้งเบียดเบียนใส่ไฟผู้อื่นและคดโกงอะไรต่างๆของเดือนรอมฎอนนี่แหละ ไม่มักมากในกาม จึง ส่งผลให้บุคคลที่ปฏิบัติดังนั้นมา10วันเนี่ย เข้าสู่สิทธิอันบริบูรณ์ที่จะรับการอภัยโทษจากพระผู้เป็นเจ้า การได้รับมัฆฟิเราะห์หรือการอภัยโทษในอิสลามนั้น ไม่ใช่นั่งแบมืออย่างที่คนจำนวนมากดูแคลน เพียงแต่ยกมือวิงวอนไม่ใช่10วันที่ผ่านมาถ้าหากว่า บุคคลอยู่ในประเทศ ที่มีอากาศร้อน51องศา และบุคคลที่อยู่ในประเทศที่ลบ20องศา บุคคลก็ยังคงอดอาหารและนี่เอง เป็นหนึ่ง ใน การอ้างถึงสิทธิ์ที่เขาจะได้รับการอภัยโทษอินชาอัลลอฮ์เราจะได้ติดตามต่อไป วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ร่วมบริจาค 1 บาทของคุณ สามารถช่วยเดินหน้าการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ช่วยทำให้คนได้เข้าใจอิสลามได้มากขึ้น ผลบุญจะมากมายขนาดไหน เพียงแค่คุณบริจาควันละ 1 บาท 30 วัน 30 บาท 365 วัน 365 บาท คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสื่อ เพื่อการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ ร่วมบริจาคกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย เพื่อทีวีศูนย์กลางอิสลาม ผ่านธนาคารทหารไทย เลขบัญชี 128 234 5725
ยินดีด้วยทุกคนที่คุณทำจนรอดพ้นวิกฤตนี้มาได้ เพราะเราคือ นี่คอมมานโด ใช่คอมมานโดที่มีกรดอะมิโน มีไลซีน ทอรีน วิตามิน B6 B12 ไขมัน 0%ขอแค่เราลงมือทำจะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกัน ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำ คอมมานโด
เครื่องดื่มคอมมานโด Hariku yang terasa sunyi, Oh Ramadan, berkahmu ku tunggu, angkat musibahku. هل الهلال ليعلن أننا في شهر رمضان الكريم، فأبشروا هيا فهل من مذكر أيا عباد الله. رمضان.
رمضان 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 يا حبيب.
ผมนะฮะนายนกบินซอและนะครับชื่อ อาซีดนะครับหรือลูกค้าจะเรียกผมว่าบังนกนะฮะ เป็นเจ้าของสินธรสเต็กเฮาส์นะครับรุ่น2นะฮะ ร้านของเรานะครับจะมีบริการ 4 อย่างนะครับคือจะเป็นส่วนของ à la carte คือเป็นพวก ง่ายๆคืออาหารตามสั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสเต็กอาหารไทยจีนเรามีหมดนะฮะ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของบุฟเฟ่นะครับบุฟเฟ่ของเรานี่ก็ถ้าบุฟเฟ่ของเราจะราคา339นะครับผมณตอนนี้นะฮะ ไม่จำกัดเวลานะครับ รวมน้ำแล้วก็จะมีทั้งเนื้อย่างแค่ตัวเนื้อก็10กว่าชนิดแล้วนะฮะมีทะเลประมาณ 5-6 อย่างนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเรามีสเต็กนะฮะซึ่งสเต็กถ้าคุณลูกค้ามาทานที่นี่นะครับข้างล่างก็ ชิ้นละประมาณ200แต่ข้างบนเรา339นะครับไม่จำกัดเวลานะฮะแล้วก็จะไปเป็นเรื่องของตัวของ ห้องจัดงานเลี้ยงนะครับของเราสถานที่ของเรานะฮะ สามารถจุได้ประมาณ 2-3 พันนะครับผมที่ผมเคยจัดมาที่นี่นะครับก็ 4,500 เป็นงานของผมเองแต่ลูกค้าณตอนนี้ที่ standard ก็ประมาณ 2,000 นะครับเราสามารถ จุลูกค้าได้นะครับก็ถ้ามาจัดงานณตอนนี้นะครับเราจะมีบริการเรื่องของ การจราจรเราจ้างตำรวจมาดูแลเรื่องรถให้นะครับมีพยาบาลตรวจไข้ให้นะครับส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นเรื่องของ food mart เราจะขายเป็นของแช่แข็งนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อสไลด์เนื้อหมักนะครับ product ต่างๆของสินธรมีทซึ่งตัวของอาณาจักรสินธรนะครับเราทำอยู่จะมีร้านอาหารและโรงงานครับโรงงานของเราอยู่ที่ศรีนครินทร์36นะครับส่วนร้านอาหารเรามี2สาขานะครับมีที่ศรีนครินทร์ซอย3และ ทุ่งคุนะครับประชาอุทิศนะครับฝั่งตรงข้ามปั๊มบางจากนะครับซึ่งร้านอาหารที่ทุ่งคุนั้นจะเป็นสไตล์อาหารตามสั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นยำสเต็กอาหารไทยนะครับเรามีหมดนะครับ จริงๆแล้วคือเนื้อทุกตัวที่ลูกค้าได้ทานเนี่ยมีโรงงานของเราเองนะครับซึ่งจะมีทั้ง Cer GMP HACCP ฮาลาลนะครับทุกอย่างเราสามารถตรวจสอบได้อย.แล้วก็มีนะครับจริงๆแล้วเมนูแนะนำของเรามีค่อนข้างหลายตัวครับแต่ว่าณตอนนี้ที่กำลังมาแรงเลยเป็นโทมาฮอคครับผม โทมาฮอคของเรานี่ชิวประมาณ 45-60 วันนะฮะก็จะมีเริ่มราคาตั้งแต่980 บาทถึง 1,200 นะฮะ980 บาทนี้ก็น้ำหนักประมาณ600 กรัมถ้าตัว 1,200 นี่จะอยู่ประมาณ800 กรัมครับผมแต่ว่าถ้าอยากเราทำเองที่ฟู้ดมาร์ทเรามีขาย อยู่ราคาโลละ 1,500 บาทฮะซึ่งปกติแล้วโทมาฮอคจะขายอยู่ที่ 3,500 บาทต่อชิ้นฮะ มีความนุ่มมากครับผมแล้วก็คุ้มค่าฮะ ซึ่งชิ้นหนึ่งคือที่มีคนมาลองแล้วก็ประมาณแขนถ่ายรีวิวลงอยู่ครับผมร้านของเรานะครับสินธรสเต็กเฮาส์นะครับอยู่ที่ศรีนครินทร์ซอย3นะครับ ร้านอาหารเราเปิดถ้าเป็นของ à la carte เปิดตั้งแต่ 10 โมงครึ่งปิด 4 ทุ่มนะครับบุฟเฟ่เปิดตั้งแต่ 3 โมงครึ่ง ปิด 4 ทุ่มครึ่งนะครับส่วนฟู้ดมาร์ทเราเปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับ สำรองที่นั่งได้ที่ 02 377 7322 นะครับติดต่อทาง Facebook ได้นะครับจองที่ที่ Facebook นะครับเพจสินธรสเต็กเฮาส์นะครับฮาลาลนะฮะเป็นตัวอักษรสีเขียวนะครับ ผมรับรองว่าคุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสียไปแน่นอนแต่ที่สำคัญนะครับ เงินทุกบาทที่ท่านมาใช้บริการที่สินธรส่วนหนึ่งเราจะมีให้เด็กกำพร้าด้วยนะครับซึ่งเด็กกำพร้านี้เรา ทำมาตั้งแต่เราเปิดธุรกิจ 14 ปีที่เราทำธุรกิจมากับเงินเด็กกำพร้านี้เราบริจาคแล้วร่วมๆประมาณ 20 ล้านนะฮะ อิ่มท้องสบายบุญนะฮะอิ่มทั้งท้องอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจนะฮะมาที่นี่ครบวงจรครับผมลองดูได้ครับผม
رمضان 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 يا حبيب.
ดอนฉันไม่มั่นใจเลยอ่ะฉันไม่เคยแต่งตัวหล่อๆอย่างนี้มาก่อนเลย
คิดมากไปได้ก็ดูดีแล้วนี่เชื่อข้าเถอะ
แต่ฉันไม่เคยแต่งตัวดีๆอย่างนี้มาก่อนเลยนะ
นี่เป็นงานเปิดอาคารมาของเราเลยนะไปยืมสาวหาชุดใหม่ๆสวยๆเราใส่เป็นเกียรติของงานนี้
แต่ฉันไม่มั่นใจอ่ะ
ว่าไงเพื่อน
เออแกมาก็ดีแล้วดูซิเด็กมันไม่กล้าใส่ชุดที่ครูให้ใส่
ทำไมล่ะซิดมันก็เข้ากับแกดีเนี่ยชุดเนี้ย
เออจริงด้วยแกดูไอ้เล็บดิ ทั้งที่ตัวมันก็ดำฟันก็เหลืองแถมหน้ายังสิวเยอะอีกมันยังกล้าใส่เลย
ฉันก็ไม่มั่นใจอ่ะ
แกใส่ชุดนี้ก็เข้ากับแกดีนี่ซิด
ไอ้เล็บชุดก็ไม่สมตัว ปากก็ดำฟันก็เหลืองมันยังกล้าใส่เลย
แต่ฉันไม่มั่นใจจริงนะ
ข้าว่าเอ็งมั่นใจเถอะซิด
ใช่ใช่ไอ้เล็บจมูกก็ใหญ่ฟันก็เหลืองสิวก็เยอะหลังมีสิวเยอะอีกมันยังกล้าใส่เลย
แต่ฉันก็ไม่มั่นใจอยู่ดีอ่ะ
เอ็ง ถ้าเอ็งยังไม่มั่นใจข้าจะเลิกคบเอ็งเป็นเพื่อนแน่ มั่นใจเถอะซิด
ไอ้เล็บไม่มีอะไรดีไปกว่าแกเลยเชื่อข้าเถอะ
เอ็งมั่นใจเถอะซิด
ใช่ใช่เล็บจมูกก็ใหญ่ฟันก็เหลือง ฟันก็ห่างหน้าก็มีสิวเยอะ มันยังกล้าใส่เลย
แต่ฉันไม่มั่นใจจริงๆนะ
เอ็งฟังข้านะถือว่าข้าขอร้องแหละ เอ็งมั่นใจได้แล้ว
ใช่ไอ้เล็บไม่มีอะไรดีไปกว่าแกเลยเชื่อข้าสิ
ซิดถ้าเอ็งยังไม่มั่นใจข้าจะเลิกคบเอ็งเป็นเพื่อนแน่ ถือว่าข้าขอร้องแหละ
เออมั่นใจแหละ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้ชมครับละครสั้นที่ท่านได้รับชมไปแล้วในเรื่องความมั่นใจเถิดมันเป็นเรื่องที่กินใจเรามากนะครับก็คงจะได้รับความสนุกสนานแล้วก็มีข้อคิดไปในตัวสำหรับข้อคิดในเรื่องที่แสดงไปนี้มีบทอยู่ในคำสอนของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือไลซัลกอวียุบิสซุรอะอินนามัลกอวียุมันมะละกะนัฟซะฮูแปลว่า ชัยชนะ ที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่การทำให้คนอื่นเขาต้องล้มต้องกลิ้งหรือถูกนับสิบไปแต่ผู้ที่สามารถควบคุมจิตใจของเขาได้นั่นคือผู้ชนะที่แท้จริงวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ร่วมบริจาค1บาทของคุณสามารถช่วยเดินหน้าการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ช่วยทำให้คนได้เข้าใจอิสลามได้มากขึ้นผลบุญจะมากมายขนาดไหนเพียงแค่คุณบริจาควันละ1บาท30วัน30บาท365วัน365บาทคุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสื่อเพื่อการสร้างความเข้าใจในอิสลามได้ร่วมบริจาคกับมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเพื่อทีวีศูนย์กลางอิสลามผ่านธนาคารทหารไทยเลขบัญชี 128-234-5725
ยินดีด้วยทุกคนที่คุณทำจนรอดพ้นวิกฤตนี้มาได้เพราะเราคือ นี่คอมมานโดใช่คอมมานโดที่มีกรดอะมิโน มีไลซีนทอรีนวิตามิน B6 B12 ไขมัน 0% ขอแค่เราลงมือทำจะกี่วิกฤตเราก็จะรอดไปด้วยกันคุมให้สุดไม่หยุดทำ คอมมานโด
เครื่องดื่มคอมมานโด
ในเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนี้ iBank ขอมอบสิ่งดีๆด้วยเงินฝากประจำ รอมฎอน 1442 เปิดบัญชีได้แล้ววันนี้ถึง 16 พฤษภาคม 2564
ดุจเนรมิต วิจิตรสถาปัตยกรรม ล้ำบริการ โรงแรมอัลมิรอส รามคำแหงซอย 5 02 136 8700
อยากเพิ่มอะไรที่หวานหวานหน่อยอะ
งั้นต้องมะลิแบบฝาเกลียว
ครั้งแรกกับมะลิฝาเกลียว สถานการณ์ไหนก็ไม่หกเลอะ อร่อยง่ายทุกครั้งที่เท ผลิตภัณฑ์นมข้นหวานตรามะลิ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาท่านมามัสยิดอัลกุบรอซึ่งเป็นมัสยิดแห่งแรก ในเขตสวนหลวงหรือในลำคลองพระโขนงแห่งนี้มัสยิดนี้ก่อตั้งเมื่อปี 2332 นะครับซึ่งกรุงเทพมหานครนั้นน่ะตั้งเมื่อ 2325 มัสยิดนี้ตั้งหลังกรุงเทพมหานคร 7 ปีถ้าถึงวันนี้เป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ232 ปีมาแล้วครับมัสยิดอัลกุบรอซึ่งถือว่าอยู่ภายในต้นรัชกาลที่1นะครับในต้นรัชกาลที่1ตรงนี้นั้นเราได้รับพี่น้องมุสลิมจากชาวปัตตานีนะครับมาก็อยู่กันที่นี่มัสยิดแห่งนี้ก็มีออกลูกออกหลานไปไม่ว่าเป็นมัสยิด อัลอิติซอมมัสยิดรอบตุลอิสลามมัสยิด หลายแห่งเนี่ยก็ออกมาจากสถานที่แห่งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าพี่น้องประชาชนนั้นมากขึ้นมากขึ้นในพี่น้องมุสลิมตรงนี้ไม่อยู่ไม่ไกลจากศูนย์กลางอิสลามประเทศไทยครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพามาพบกับท่านอิหมัมมัสยิดแห่งนี้นะครับท่านอิหมัมการีมสยอวันเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่ามัสยิดแห่งนี้เนี่ยเป็นที่หนึ่งที่ผมภาคภูมิใจนะครับเก่าแก่ที่สุด232 ปีแล้วก็ทำให้พวกเราดีใจที่ได้มาพบกันที่นี่ครับวันนี้ครับผมอยากจะเรียนเชิญพวกเรานะครับตามผมมานะครับโดยมีท่านอิหมัมการีมสยอวันได้รอพวกเราอยู่นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับต้องขอบคุณมากนะครับที่ให้โอกาสในการรอมฎอนทอล์กมาได้พบกับมัสยิดที่งดงามมีประวัติอันดีงามในวันนี้ครับ ครับอยากให้ท่านอิหมัมได้พูดถึงความเป็นมาของมัสยิดนี้ว่า มีมาตั้งแต่ เมื่อไหร่นะครับในสมัยไหนนะครับซึ่งก็คิดว่าเป็นมัสยิดที่อยู่ในความสนใจในความทรงจำของพี่น้องประชาชนในละแวกนี้ว่าความเป็นมาเป็นอย่างไรครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ มัสยิดอัลกุบรอแห่งนี้ ซึ่งเป็นมัสยิดแรกใน เขตสวนหลวง
เมื่อก่อนก็เป็นเข
คลองพระโขนง
ตพระโขนงเลยนะ ก่อนพระโขนง
พระโขนงก่อนแล้วก็มาเป็นสวนหลวง สร้างมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์
รัชกาลที่หนึ่ง
รัชกาลที่หนึ่งฮะ
รัชกาลที่หนึ่งครับ
รัชกาลที่หนึ่ง คือมีผู้นำ จาก
ปัตตานี
ปัตตานีชื่ออับบาส ได้มา ตั้งรกรากที่เนี่ย คือ แล้วก็ได้สร้างมัสยิด หลังแรก เป็นทรงปัญญา ก็สร้างมาประมาณ190 ปี
ครับ
ครับต่อมา มัสยิดแห่งนี้ก็ มัสยิดหลังเก่าเนี่ยที่สร้างมาเนี่ยใน
190 ปี เรามาสร้างหลังใหม่อีก
หลังใหม่อีก หลังใหม่ ใน อีก
40 ปี11
40 ปี อีก40 ปี แล้วก็
ก็รวมได้ประมาณมัสยิดแห่งนี้นะครับ232 ปีครับต้องถือว่านาน
232 ปี
ครับนานมากครับนานมากครับ
ก็ แต่สรุปก็มี อิหมัม ทั้งหมด10 คน
10 คนแล้วนะครับอ๋อ232
ครับ
ปีก็
คือ
ถือว่าท่านเป็นคนที่10
ครับ
ตั้งแต่ 2332 มาเนี่ยคนที่เขามาอยู่ที่นี่เนี่ยอาชีพดั้งเดิมเขาทำอะไรครับมีจับจองที่ดินแล้วหรือยังครับในสมัยก่อนครับ
ก็ สมัยก่อนนั้นก็ทำนา
ทำนานะครับ
จับจองที่ดินผมไม่ทราบมีแต่ซื้อที่ดิน
มีแต่ซื้อที่ดินกันนะครับ
<laughs> ครับครับ
ซื้อกันที่ดินกัน
ซื้อที่ดินกันแต่ราคาก็ถูกมาก ครับ
แต่ก็อยู่ริมคลองก็ดูงดงามมากนะฮะริมคลองงดงามมาก
ครับ บรรยากาศดี
ก็อยากจะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครที่คนรู้คนความเป็นมานะครับผมว่าตรงนี้สำคัญสำหรับ คนกรุงเทพมหานครที่เดี๋ยวนี้มีการเดิน ตามริมคลองไปได้ไกลๆเลยนะครับเช่นไม่ว่าจะเป็นคลองแสนแสบคลองพระโขนงเนี่ยนะแต่ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกคลองพระโขนงนะครับคลองพระโขนงเราอยู่รอนพระโขนงส่วนผมเป็นคนเกิดคลองแสนแสบครับ
ครับ แสนแสบ
โอ้ฮะนี่สมก็เป็นมัสยิดเก่าแก่นะครับ
ครับ
นี่ครับโอ้ไม่มีใครมาตัดได้เลยครับ
<laughs>
นะครับมัสยิด232 ปีเพราะฉะนั้นถ้วยจานที่อยู่ในนี้ก็ประมาณ 200-300 นั่นแหละครับเพราะฉะนั้นก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งของหายาก และมัสยิดก็นำมาให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับได้เป็นบุญตานะครับที่ได้เห็นว่าที่นี่เราเก่าแก่เราก็มีของคนเก่าๆก็เอามาวากับนะฮะมากับยกให้กับทางมัสยิดอัลกุบรอ ครับเราได้ฟังเรื่องราวต่างๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะให้ทางอิหมัมเนี่ยได้พาพวกเราได้ไปพบอนุสตรีของมัสยิดอัลกุบรอนะครับซึ่งได้ช่วยงานหลายอย่างทั้งด้านโควิดด้านไปช่วยงานต่างๆเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีครับที่สังคมเรามัสยิดเราได้มีเหตุมีการกระทำแบบนี้นะครับที่มีคณะกรรมการขึ้นมาครับ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ มารยามอิมานะคะเป็นตัวแทนจากมัสยิดอักบรอในกลุ่มอนุสตรี เราก็ช่วยทำงานให้กับทางมัสยิดนะคะ ทุกวันศุกร์ที่พ้นโควิดแล้วเราจะมาคัดกรอง ในการทำละหมาดหรือว่าประกาศให้คนเอาผ้า ละหมาดมา ของใคร ของใครก็เอามาใช้เองนะคะไม่ใช้รวมกันกับที่มัสยิดเพราะว่าโรคโควิดกำลังระบาดนะคะแล้วเราก็ช่วยออกงานนะคะทุกมัสยิดทุกที่ที่เชิญไป เราก็เป็นตัวแทนของทางคณะกรรมการมัสยิดอันกุบรอค่ะ
เสียงดังฟังชัดจริงๆครับท่านผู้ชมครับ เข้มแข็งทุกคนครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอบคุณท่านอิหม่ามขอบคุณคณะอนุสตรีทุกๆคนนะครับที่ให้โอกาสให้เกียรติกับพวกเรานะครับ ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพบกันครั้งหน้าท่านผู้ชมก็คอยดูนะครับว่าผมจะพาท่านไปมัสยิดแห่งไหนต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับสาระน่ารู้ที่เรานำมาฝากกันวันนี้นะคะก็ยังไงนะคะเราก็มีเรื่องราวสนุกๆนะคะสาระดีๆนำมาฝากท่านผู้ชมทุกวันตลอดเดือนรอมฎอนนะคะทุกท่านสามารถติดตามกันได้ค่ะเวลา 3 นาฬิกาถึง 3 นาฬิกา 30 นาทีทางช่องททบ 5 HD แห่งนี้ค่ะเดือนรอมฎอนนะคะก็เป็นเดือนอันแสนประเสริฐนะคะที่พี่น้องทุกคนนะคะจะได้ใช้ช่วงเวลานี้เนี่ยตักตวงผลบุญนะคะทำความดีประกอบอิบาดะห์เพื่อหวังในความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะคะยังไงวันนี้ซีนัทและก็ทีมงานจากรายการรอมฎอนมุบารอกก็ต้องขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
It's like my soul.